ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามโค้งสุดท้ายของเฮียโกนะคะเฮียโกบอกว่าอาจารย์ มั่นใจนะคะ ตอนนี้อาจารย์ถือศีลมั่นใจว่าจะให้เข้าถูกจนถึงปีใหม่สี่งวดซ้อนนะคะ มั่นใจว่าจะถูกนะคะให้มาแล้วโค้งสุดท้ายย้ำให้แล้วสามโตหางเดียวแล้วก็สองโตล่างหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
แม่นว่าวันเสาร์อาทิตย์ไปเกี่ยว แล้วแต่สูแล้วปีนี้กูบงกัด
อ๋อเอาวันเสาร์วันอาทิตย์บ่เกี่ยวข้าว เอาเฮาบ่ได้เอาขึ้นเล้าแหม
บ่ ไอ้ตัดมามันแก่
หมู่บ้านแกโอ้ย
ปีได้เกี่ยวยายตันจมให้ทุกปีเลยว่าปีนี้บริหารเอาเลยซั่น
ผู้ฝาก ข้าวบ่ทันแก่ไปเกี่ยว
เออมันก็งามนี่ล่ะเฮามาตีหรอเฮาตากหรอ
บ่
เออ ก็งามดีล่ะงามทุกปีดีล่ะ
อืม ให้มันแก่คักๆเกี่ยวตาก มื้อสองมื้อขึ้นน่ะนะ
มันนั่นมันจะเข้ามุนไหม
โอ้ข้าวมุนเลยบ่อยากให้มันแก่คัก
แม่น เขาเกี่ยวในโทรศัพท์ก็เขียวๆมีดีล่ะ
แม่น เอานู่นแขนอยู่นี่มาตามโค้งสุดท้ายเฮียโกเด้อค่ะโอ้เพิ่นไปฟอกมาเบิ่งแขนเพิ่นนะพี่น้อง
เออไปฟ้องมาหมด
อืม ฟอกอาทิตย์หนึ่งจันทร์พุธศุกร์
<laughs>
ฝันดีบ่นกมาบอกเลขบ่
บ่บ่บ่เห็นมาเลย
บ่มาเลยติงวดนี้
เออมื้อนั้นเห็นตัวอยู่เห็นตัวแต่บ่
เห็น บ่บอก
บ่บอก
แล้วมื้อนั้นที่หนูมาสัมภาษณ์ให้เลขไปบ่เบิดว่าเลขหลานให้เสี่ยงก่อนจั่งสิให้เอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีบ่เลขหลานหลานน้อย
ก็คือบ่บ่ฝันดี
บ่คะ
เออธรรมดานอนฝัน มาเรียกมาแต้มไปคือเก่า
อืมแล้วสิปล่อยบ่บัดนี้เลขหลานน้อย
คิดว่าสิบ่อยากปล่อยแล้ว
อืมบัดนี้เฮียบ่ฝันหยังแม่นบ่
อืมมันบ่ฝันแหม
แล้วมื้อนี้อาจารย์เพิ่นให้เลขโค้งสุดท้ายมาเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเลขโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดี
จ้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ถือศีลแปดเพิ่นว่าเพิ่น ห่มขาวนุ่งขาวเดี๋ยวนี้
อ้าว
เพิ่นว่าสิให้ถือแต่งวดนี้ไปฮอดปีใหม่ว่าซั่น
ม
โอ้คือสิเก่งแท้ซั่นดอก
ี สามงวดนี่นี่ สามงวด
จากจากนี้ไปปีใหม่เดี๋ยว
สี่บ่
เดือนธันวามันออกสามครั้งเนาะ
อ๋อ
มันออกวันที่หนึ่งวันที่
เป็นสี่งวด
วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่
วันที่สามสิบบ่
สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบ
อาจารย์ว่าตอนนี้ฮอดปีใหม่สิถือทุกงวดแล้ว
สี่งวดแล้ว
เพิ่นว่า
อืม เพิ่นปฏิบัติธรรม
สี่งวด
แม่นเพิ่นถือ
ถือศีลแปด
ถือศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวว่าซั่น เดี๋ยวนี้
แล้วยามเพิ่นไปฟอกไตเพิ่นไปจั่งใดไปชุดขาวเลยบ่
ก็สิมาสุดขาวสุดใดก็ได้ตัวกัน
อื ม
คันผู้หนึ่งต้องก็เตียนอยู่นี่เนาะ
จ้า
มันนุ่งสีให้เจ้าก็ฟอกได้นะก่อขึ้นมา แต่อันนี้ฟอกบ่ได้ต้องนุ่งแขนสั้นไป
อื ม
นี่นุ่งสิ
อืม
เดี๋ยวแทง
อันนั้นห้อยเข็มบ่คะพ่อ
ไม่ต้องไหว้เข็ม
แต่ห้อยเข็ม
อืม
จนไข่เนี่ยอันนี้ไข่คือเรียนไม่พอไข่
อื ม
ห้อยเข็ม เป็นหูเป็นหูเป็นฟองที่เหรอ เต็มหมด
โค้งสุดท้ายเพิ่นว่าจั่งใดหลายโตบ่เพิ่นมั่นใจเลยแม่นบ่
บัวได้ก็เลขตัวเก่าเก่าเตี้ยแห่งไหมาสามตัวไหมาเจ็ด
จ้า
ห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เนี่ยให้ซื้อหลายๆเลยสั่นนะ กับ กับหนึ่งหกหกหนึ่ง ตัวเก่าคือเก่าอยู่
เจ็ดห้าศูนย์
ให้เน้นนะ
เน้นหนักเลย
เออเน้นหนัก ข้างล่างครับ กับมันเลขสามตัว
หนึ่งหก
หนึ่งหกหกหนึ่ง
อันหนึ่งหกหกหนึ่งนี่ล่างมันบ่
แม่นล่างอัน
อันนี้บนบ่
ให้มาที่มันกับว่าหลายตัวคือ งดงดก้อนกับปล่อยไปแล้วนะทุกนี้เนาะ
บนเจ็ดห้าศูนย์ จ้า โอ้คนปฏิบัติธรรม
เพิ่นว่าที่ให้ถือตอนนี้ฮอดปีใหม่แล้ว
อื
โอ้คือเจียงแท้ซะเนาะ
ม
<laughs> บายเพิ่น
บ่แน่เด้คันเพิ่นปฏิบัติธรรมส่วนมากสิแม่นเนาะคันคนถือศีลได้
เดี๋ยวนี้ นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศีลแปดแล้วซั่นเอานะ
เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นก็ปฏิบัติได้เนาะลูกเมียบ่ได้อยู่นำเฮ็ดได้
แม่น
ถือศีลได้ ให้เจ็ดห้าศูนย์เน้นหนักคือเจ็ดห้าศูนย์ได้แม่นบ่
เจ็ดห้าศูนย์กับเลขล่างนะ
กับเลขล่างแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้พวกหนูตัดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์บ่ได้ตัดแม่นบ่เพิ่นให้จั่งซี้เลย
บ่บ่บ่ว่าเดะ
อืม เพิ่นให้เน้นหนักสามตัวเจ็ดห้าศูนย์ข้างล่างก็ คันสิเว้าตรงๆซ้ำ บนหางเดียวล่างหางเดียว
จ้ะ
อ่าน้องนุ่นเขียนแล้วไป เพิ่นให้มาแต่มื้อใด
มันมาได้สองคืนแล้วดิ
เอาเอาเลขมาแล้วฝันก็บ่ฝันบ่เฮีย
บ่ว่าฝัน
อืมบางครั้งเพิ่นเอาเลขมาเพิ่นก็เลขเข้า
ฝันอยู่แฮ่งบ่ฝันแบบว่านั่นนะฝันว่าได้กินข้าวซื่อๆจั่งซี้
อืม เอาเลขมาแล้วฝันว่าได้กินข้าวมันบ่ซื่อๆแล้วนั่นน่ะมันฝันดีแล้วแหล้ว <laughs> ฟังเพิ่นเว้าแหน่พี่น้องฝันก็จักฝันจั่งใดฝันว่าได้กินข้าวพะนะ
ได้กินข้าวกับลาบงัวอยู่กินคำบักใหญ่พู้น
โอ้ฝันได้กินข้าวกับลาบงัว
ว้าฝันดีแล้ว
<laughs>
<chuckles>
หลังจากอาจารย์ให้เลขมาโค้งสุดท้ายเจ็ดห้าศูนย์กับหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยฝันว่าได้กินข้าวหัวข้าวแล้วเลข โอ้ ฝันดีฝันดีอาจารย์ของเฮียโกเพิ่นปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ถือจากนี้ไปจนถึงปีใหม่
อืม
สิบ่สี่งวดบ่น้องนุ่น
แม่นค่ะ สี่งวด
ให้เอฟซี
ตั้งแต่งวดนี้ไปเลยเนาะค่ะ
ตั้งแต่งวดนี้เออก็ถือใจแต่ว่า
แม่น
ตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะหนึ่งหกหกหนึ่ง
ว่าเน้นเน้นเด้อเน้นเอฟซีซื้อหนักๆเลยว่าซั่น
เน้นหนักเลยเพิ่นว่าเพิ่นจะให้สี่งวดพี่น้อง
<laughs> เพิ่นว่าหว่า <laughs> ไปเสียเพิ่นคักแต่ว่าเนาะ
เลขมีแค่สองคู่เนาะสองคู่เจ็ดห้าศูนย์กับหนึ่งหกหกหนึ่งนะค
แม่น
ที่ว่ากันคิวนั่นคือบ่ซื้อเอามัน
ะ เพิ่นเคยเว้าให้หนูฟังอยู่ว่าเพิ่นซื้อแล้วมันบ่เข้า
เอฟซีสิว่า เออมีแต่หลุยนั่นล่ะแกเว้าไว้ว่า
มันสิหลุยคันซื้อเองมันบ่เข้า
แต่เห็นกันทีแรกพู้นน่ะ
คันเพิ่นซื้อเองได้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้ว
อา
เพิ่นว่าเฮ็ดให้คนอื่นซื้อได้เจ้าของซื้อบ่ได้ซื้อแล้วบ่เข้า บ่แม่นว่าอันนี้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากซื้ออยู่แต่มันจะบ่เข้า เคยเว้าให้ฟังอยู่ ก็เคยโทรคุยกันกับเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นตัวเป็นๆได้ยิน
สูงๆหรอก
ได้ยินแต่เสียงตอนหนูฝากเงินไว้เพิ่นมาตอนนั้นที่เพิ่นขับรถเก๋งมา
อา
หนูก็บ่ได้ไปเห็นเพิ่นเนาะหนูฝากไว้แล้วหนูก็เมียเนาะ
สูงๆคือคำม่วงนี่นะ
อืม โอ้เพิ่นไปปฏิบัติธรรม ถือศีล
อือฮึ
ว้ายอย่าฟ้าวซึ้งในพระธรรมอย่าฟ้าวบวชเด้ออาจารย์เลย
<chuckles>
เพิ่นถือศีลแปดเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ถือถึงปีใหม่สี่งวดเด้อพี่น้องคันคันนับจากงวดนี้เนาะ
แม่นค่ะ
แม่นบ่น้องนุ่น
แม่นค่ะ
สี่งวด งวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
สี่งวด สิบหกพฤศจิกายน
แล้วก็จะมีงวดวันที่หนึ่ง
วันที่สิบหก
ธันวาแล้วก็งวดวันที่สิบหกธันวาแล้วก็งวดวันที่สามสิบธันวา
แล้วก็สาม
สี่งวดถึงปีใหม่พี่น้องพิจารณานำกันเพิ่นบอกว่าให้เน้นหนักๆเลยนะคะเน้นหนักคือเจ็ดห้าศูนย์ข้างล่างค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ให้บ่หลายนะคะขอบคุณเฮียหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของเฮียโก๋โค้งสุดท้ายนะคะ
อืมเอฟ ซี ปังๆเฮงๆทุกคนทุกคน
อืม
อืม
ให้มีเงินกลับบ้านปีใหม่เนาะ
แม่น
บางคนก็โชคดีได้เงินส่งงวดรถบางคนดีใจเวลาถูกเลขจะจะ
นกมันก็บ่มาฮ้องจักเที่ยแหมนกก็เลย
ละอาย อืม
เห็นมามันก็บ่ฮ้อง
ก็บอกปีละเที่ยอีหลีเนาะนกไหมปีที่แล้วก็บอก
อา
ครั้งเดียวปีนี้ก็ครั้งเดียวตั้งแต่เจ็ดแปดแล้วก็แล้วเลย
อืม แล้ว
ให้ปีละครั้ง
บ่เห็นฮ้อง
ให้โชคปีละเที่ย
แม่น
<chuckles>
ซื้อหนักหนักแล้วคันว่าหั้นนกร้องเนาะ
ให้ปีละครั้งคันมันมาเห็นแล้วก็บ่บ่ให้อีกให้แค่ครั้งเดียวจบ
คันฮ้องสองตัวก็พอซื้อหนักได้อยู่เนาะ
แม่น
เราซื้อบนซื้อล่าง
ว่างวดที่มันบอกอะเนาะเจ็ดแปดเจ็ดแปดไปเลยเนาะนก
ไปเลย
อืมมันก็ออก
<chuckles>
งวดที่ผ่านมามาออกตัวเก่าเนาะออกแปดเจ็ด อีกเลขที่ไหนต้องออกตัวเก่า
มันก็ฮ้องอีหลีเนาะ เราบ่ได้ตั๋วเดะมันก็ฮ้องอีหลีเนาะ
แม่น
คันบ่ฮ้องก็บ่บอกบ่เว้าแหล้ว
แม่นผู้ใดสิมาสร้างภาพเป็นเนาะ
เออคันเว้าไปก็สิ เที่ยมันบ่ถูกก็สิยากเนาะ
อืมอ่า พ่อเลี้ยงคิดพ่อแล้วเลี้ยงเลขหนึ่งหกหกหนึ่งของอาจารย์นั่นของเฮียโกนี่คือตัวเดียวกันกับของพ่อค้าเนาะ
พอ
พ่อค้า
พอข้างเลยนะ
พ่อค้าเพิ่นให้แต่ตัวเลขหนูมาลงเพิ่นเพิ่นมันให้หนูเว้าแทนเอาเลยเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะ
อือฮึ
เพิ่นให้ศูนย์ห้าล่างให้หนึ่งหกบน ข้างบนศูนย์หนึ่งหกข้างล่างศูนย์ห้า ก็มันก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแหละเพิ่นให้มาสั่นนะเลขสองคู่
เนี่ย เรื่องนี้ครับ
ก็เลยคิดพ้อว่าอ้าวเลข
คำมันดอกหาศูนย์นี่มันสิไปเป็นลางหน้าเลย ขนออกศูนย์หารยังมาเป็นบน
อืมแต่ว่าเพิ่นบัดให้เป็นบนเนาะ แต่ว่าเลขของพ่อค้าสลับกันของพ่อค้าให้ศูนย์ห้าล่างหนึ่งหกบน
ข้างล่างนี่มันเดี๋ยวหาศูนย์ได้อยู่ดิ เที่ยศูนย์หานี่ ออกบนออกล่างเลย
อืม ออกได้ทุกตัวเนาะเลขเนาะตัวเก่าออกแล้วก็ออกอีกเนาะ
หรือมากันหา หาศูนย์นี่มันเสีย จะออกตารางดี
จ้า ไปได้ทุกตัว
เขา เบิ่งมาเขาก็สังเกตเนาะ
จ้า อ้าวให้ เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะเลขแค่สองคู่เพิ่นบอกเน้นหนักๆนับตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปจะให้สี่งวดฮอดปีใหม่เลย
เพิ่นวางกัน
เพิ่นปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวแล้วนะคะ
หัวคนเป็นนี่เหรอ
บ่อย่าไปหัวควนเพิ่นได้อเพิ่นให้เลขถูก
<laughs> เอา
<laughs> ไปนั่งค้ำเพิ่นบ่ได้ได้เพิ่นให้เลขถูกว่าสิเพิ่นซึ้งในพระธรรมเพิ่นบวชเป็นพระ
คันตีกันมา คัน คันแม่นบ้านก็คือเอาซะเนาะ
คันบวชเป็นพระไปนำฮอดวัดพุ่นแหล้วเนาะเฮียเนาะ
<laughs> ก็โทรให้เก่าหั่นล่ะเป็นไปอยู่ว่าก็เลย
อืมโทรสัมภาษณ์คือเก่าอ้าวจังบ่ผิด ให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ
ครับ